<laughs> เริ่มขึ้นฟองแล้วนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าตันปุ๊บเนี่ย มันจะออกอาการเลย ดึงคราบออกมาเลย
อันนี้ เจ็ดปีเนาะสภาพเจ็ดปี
ใช่ แอร์เจ็ดปีไดกิน
ใต้แผงเจ็ดปี
ฟินคอยจะหนานะคะ ไดกิน เนี่ย เริ่ม เริ่มขาวโพลนแล้ว มาตรวจเช็คแอร์ไดกิ้น Inverter นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน ลองเปิดแอร์ test แล้วก็วัดน้ำยา ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า พี เอส ไอ นะคะ เกจตัวสีน้ำเงินนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูคอยเย็นนะคะ คอยเย็น คอยเย็นไดกิน ไดกิน รหัส F เอฟ ที เค เอ็ม สิบแปด เอ็น วี ทู เอส อ่า จะได้ยินเสียงลม จะเป็นเสียง ฟู่ฟู่เหมือน เหมือนเรา อยู่กลางลมทะเลอะค่ะ ดังประมาณเนี้ย ดังตั้งแต่เปิดครั้งแรกอะ แค่นี้แอร์ตันนะคะ เดี๋ยวเราจะถอด ถอดแฟร์แล้วก็เอาไป อัดไนโตรเจนให้ดูด้วยนะคะว่าแอร์ตันหรือว่าแอร์รั่ว แต่ไป ไปทางตันนะคะ ถ้าเกิดแอร์รั่วน้ำยามันต้องน้อยกว่า ที่เราวัดได้ตะกี้ค่ะ ถ้ารั่วก็จะประมาณ ศูนย์หรือว่าไม่เกิน สิบห้า ปอนด์นะคะ นี่คือมี มีไอเย็นนะคะ แต่ว่าลมอ่ะออกไม่เสมอทุกช่อง จะลมออกน้อยช่วงกลางๆ ลมออกแต่ฝั่งซ้ายค่ะ ลมเย็น นี่แอร์เขาจะใหญ่มาก ตัวนี้จะ เป็นโครงปั๊มนะคะ รางน้ำเป็นโครงปั๊ม นี่นะคะ เรารื้อออกมาเรียบร้อยนะคะ อ้าว มอเตอร์ถอดได้นี่ ยังเหรอ อ๋อ ยัง
นี่ใต้แผง
นี่นะคะ อาการที่มันดังฟุบ
นี่ ดูใต้แผงก่อน ที่มันดังปุ๊บปุ๊บ
ๆ มันจะเป็น เม็ดๆ อยู่ข้างในฟินคอย ทียิบนะคะ
ล้างใช้น้ำยาล้างออก
เยอะมาก อันนี้ อันนี้คือเป็นเคสที่ตันแบบสาหัสเลยนะคะ
เป็นฝุ่น ฝุ่นที่สะสมเรื่อยๆเวลาเราเราล้างเราล้างน่าจะแข็ง
ส่วนส่วนเมือกก็จะเป็นส่วนที่ จุ่มอยู่ใกล้ๆกับ
ฉีดไปปุ๊บมันก็จะ
ช่วงของรางน้ำนะคะ
มากองมากอง
อันนี้คือส่วนด้านหน้า
จะมีเขาจะมีแผ่นบน
ที่มันจะเป็นเมือกตรงนี้ก็คือ
พอช่างล้างก็จะมีมันก็จะไหลมากอง
มันอยู่ติดกับ รางน้ำมากที่สุดนะคะ
สะสมเรื่อยๆครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเมือก
ทีละน้อย
ส่วนนี้จะเป็นด้านในนะคะ นี่จะเป็นเม็ดดำๆ
คือต้องถอดโบแล้วต้อง
เดี๋ยวเราจะต้องใช้น้ำยา
ต้องฉีดใต้แผง
เอฟ สอง ลงนะคะ เพื่อดึงคราบฝังแน่นออกมา นี่นะ ตัวเพจก็ เอาเรื่องนะ นี่
สองปีครั้งนะครับล้าง
ตัวเพจก็ตันนะคะ
หลังจากที่ผมตัดล้างแล้วก็
อืม
ก็ยังค่อยนัดผมมาล้าง บางทีถ้าล้างย่อยบางที อาจจะไม่ต้องไปคุ้มนะ
แอร์ตัน
เพราะจะมันไกล เปลี่ยนอะเฮ้ยทำไมมันจะแพงกว่าแถวนี้นะ
เดี๋ยวเราจะอัดไนโตรเจนจุ่มให้ดูนะคะว่า แอร์ตันหรือแอร์รั่วนะคะ
ประมาณสามร้อยครับสามสี่ร้อยไม่เกิน
ค่าแรงช่างเหรอ
ค่าแรงช่าง ช่างไม่มีค่าแรง
อืม
ช่างบ่มีค่าแรง ครับ
น้ำยังไม่ได้เลย
ปุ๊ช ได้จุ่มลอง ก็ไม่จริงๆมันก็ไม่รั่ว
ตอนนี้น้ำเต็มถังแล้วนะคะ มาดูนะคะว่า จะขึ้นฟองอากาศไหม นี่นะคะ น้ำยาก่อนถอดลงมานะคะ ได้ร้อยสิบห้าพี่ได้ ไม่รั่วนะคะ นี่เราอัดเทสให้ดูกันเลยนะคะ ใช้ไนโตรเจน อัดแล้วก็เดี๋ยวจะล้างในขณะที่มีไนโตรเจนอยู่นะคะ
ครับตอนนี้มันต้องการให้ข้าง
เคสนี้ก็เป็นงานตัดล้างนะคะ เดี๋ยวจะลงน้ำยา เอฟ สอง ให้ทั่วนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะใช้ เอฟ สอง แบบเพียวๆเลยนะคะ ถ้าผสมเนี่ยเอาไม่อยู่นะคะ เพราะว่าแอร์ตันหนัก ทำอะไรคะช่าง
ขายของครับขายน้ำยาช่วงนี้ งานน้อยขายของ
อันนี้ห้า ห้าลิตรนะคะ ตัวนี้ไม่ ไม่ผสมน้ำนะคะ เพียวๆ ใช้กับงานตัดล้างนะคะ ก็ เทลงไปเลยค่ะ
ไม่ผสมแบบเพียวๆ
ใช่ ถ้าผสมเอาไม่ออกนะคะ เคสสาหัส
ผสมถ้าผสมก็
ถ้าผสมต้องเป็นงานล้างทั่วไปที่ ที่แบบแอร์ไม่ตันมากอะ ใช้ได้ ผสมก็หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง ต่อสาม หรือจะไม่ผสมก็ได้แล้วแต่
ก็
นี่
หนึ่งฝาโซดาโซดาสอง
ใช่ ก็เดี๋ยวฉีด ฉีดให้ทั่วแล้วนะคะ <laughs> นี่ เริ่มขึ้นฟองแล้วนะคะ เนี่ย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  ถ้าตันปุ๊บเนี่ย มันจะออกอาการเลย ดึงคราบออกมาเลย
อันนี้ เจ็ดปีเนาะสภาพเจ็ดปี
ใช่ แอร์เจ็ดปีไดกิน
ใต้แผงเจ็ดปี
ฟินคอยจะหนานะคะ ไดกิน เนี่ยเริ่ม เริ่มขาวโพลนแล้ว <laughs> ดูกันชัดๆนะคะ สังเกตว่าฟองขึ้นนะคะ ทั่วทุกอนูนะคะ ฟองขึ้นเยอะเลย แล้วก็มันจะมีคราบนะคะ ดึงออกมาเนี่ย ที่เป็นดำๆลอยออกมานะคะ เดี๋ยวเรา ไม่ถึงห้านาทีนะคะ เดี๋ยวฉีดได้เลย แล้วเดี๋ยวจะลงอีกรอบนึงนะคะ จนกว่ามันจะขาว
ค่อยๆน้ำล้างก่อน
นี่นะ
อืม นะ
นี่นะคะ มาดูว่า เอฟ สอง ของเราทำงานได้ดีเลยค่ะ มันจะฉีดออกง่ายเลยนะคะ มันไม่ต้องเปลืองแรงด้วย แล้วขาว ขาวอะ ฟินฟอยล์ขาวขึ้นมาเลยนะคะ
อืม
ฮะ
หลังจากล้างนะครับทำความสะอาดเสร็จแล้ว แผงด้านในนะครับ ขาวนะครับส่องทะลุ โครงแอร์ก็ <coughs> ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการประกอบนะครับ ส่วนแผงด้านขวาก็พ่นวานิชสีแดงให้นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นสี สีใส ไม่ใช่สีใส สเปรย์ใส คล้ายๆแลกเกอร์นะ งานล้างประกอบเสร็จนะครับ
กดก่อน
กดโหมด ไปที่ไมครอนโหมดกดไปเรื่อย จนไปถึงไมครอน ได้ที่ห้าร้อยไมครอนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำยาแล้วก็เทสเครื่องต่อไปนะครับ ผ่านไปแล้วสองนาทีนะครับ ไม่รั่วนะครับ ปกติ มาดูหลังรันเครื่องนะครับ ก่อนตัดล้าง แรงดันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับณตอนที่เครื่องเร่งสูงสุด หลังตัดล้างนะครับทำความสะอาดเสร็จ แรงดันกลับมาอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ความเร่งเต็มที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ มาฟังเสียงคอยเย็นนะครับ อ่าไม่มีไม่มีฟู่ๆแล้วฮะ นิ่งแล้วเสียงลมนิ่ง เคสนี้ก็ตันนะครับไม่ได้รั่วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ